สวัสดีจ้าพี่น้อง มาจ้าพี่น้องมากินข้าวนำกันจ้า มื้อนี้กินอาหารสิงโตทอดปลาทู ฟ้าวเฮ็ดเวียก มาจ้าพี่น้องไปยัดไส้กรอกหัวตะแล้ว เดี๋ยวก็สิย่างไปแจก เนาะจ้า มากินข้าวก่อนกองทัพต้องเดินด้วยท้องเนาะพี่น้อง กินข้าวก่อนมาจ้า อืมบักถั่วกรอบๆ
สวัสดีครับ มากินลาบอีกแล้วมื้อนี้ อาหารสิงโตอีกแล้ว ผู้ใดบ่มักดิบก็เอาไปขัวเด้อพี่น้องเด้อ แต่ว่า แปลว่ากับตาหน่อยบ่ได้เฮ็ดกับข้าวมื้อนี้ ก็เลยซื้อกับข้าว เอา มื้อนี้ ยัดไส้กรอก สิไปแจกเอ่อเป็นสะพานบุญให้เอ่อ พี่หญิงบ่อืมสิไปแจกให้เพิ่น เพิ่นก็ซอยอุดหนุนก็ขอขอบบุญขอบคุณหลายๆครับผม
จ้า
ซอยอุดหนุนไส้กรอก
ขอบคุณหลายๆจ้ะ เฮาก็เป็นสะพานบุญไปแจกวันเกิดลูกเราจ้ะ
อืม ห้าสิบเพิ่นสั่งห้าสิบไม้แม่นบ่
จ้ะ
แต่หน่อยก็ เกินนั่นแต่หน่อยก็
เฮ็ดเพิ่มไปอีก
เพิ่มไปอีก ซอยสมทบทุน บ่บ่บ่แม่นสมทบทุนสมทบบุญ เนาะ มาจะบ่หลายใหญ่ห้างครับผมกินข้าวนำกัน ลาบครับใหญ่ๆครับผมเอาบักแคนเลยครับผม อืม เนื้อปากเลยครับ อืม อืม ครับ เมื่อคืนนี่ฝนตกแห้งๆครับ
ฟ้าแฮง
ฟ้าพร้อมบ่
ฝนบ่ค่อยแรงหรอก ฟ้า
นอนรับหมู่เมียเลย
บอกปิดโทรศัพท์ยังว่าปิดเฮ็ดหยังอยู่
ตกเด้อลูกตกเด้อ
ฝนมันตก
เจ้าถอดปลั๊กพี่บี้บ่ คอยถอดไปบ่ คอยถอดไปเขามาเสียบอีกมึงอีก อืม
ข่อยออกมาเมียนเจ้าของ
เอา
นั่งไหม
นั่งบ่หมดหมดหมด มานั่งมานั่ง
มานั่งพี่เร็วๆเร็วๆหมดหมด
เร็วเร็วหมดกัดเร็ว หมด หมดมันหนีฝนเอ้า จับได้ไหม
นั่งจ้ะ
หรือจ่ายยัง
ทุจ้าปะปานานาก่อนจ้าก่อน
เห็นบ่ขาเปีย
จ้าเร็วๆหมดสิกัดทุจ้า
จ้าสวยๆ
บ่ต้องไปไล่มันดอกนก
ไรนก ทุจ้าสวยๆทุจ้าป้าป้านะสวยเร็ว
จ้าปะปานานา จ้า
อย่าเล่น ดังขวกขากขวกขากมึง อย่าเล่น คือบนอน คือบนอนในอูดีดี ออกมาอย่าง อยากออกกล้อง
จ้าแม่ เฮ้ยคนขี้โกง ไผขี้โกงวะ
นอนตดอยู่ปูดปูดด้วย
เออเออ หัวนมเนี่ยกัดจนว่าลึงเบิด กัดน้ำข้างๆ ได้เปลี่ยนใหม่สองสามรอบ
นอนตดได้แม่ครับ เจ้าบ่อายข่อยบ่
ก็อย่างนี้บอกเขาบอกว่าเรื่องตดเป็นเรื่องธรรมชาติ
เรื่องตดเป็นเรื่องธรรมชาติพี่น้อง
เขาข้าวหมูเศร้าไม่ได้ยินบอกถ้าเขาบ่ตดเขาก็สิ อะไร
ผล ผลการวิจัย ของ ด็อกเตอร์อีหยังด็อกเตอร์ผ้า ผ้าเขาความ จากมหาวิทยาลัยกระติบเขาใหญ่ เพิ่นวิจัยออกมา เรื่องตดคือกันพี่น้อง มีสาระเด้อ เพิ่นว่า เฉลี่ยเฉลี่ยการตดเนี่ย ของคน ที่มีสุขภาพร่างกายที่ แข็งแรงประมาณสิบสี่เทีย
ต่อมือ
ครับต่อมื้อ
ปาดอันนั้นคนยืนเหรอ
มันคือจังสิบ่มีแก๊สในกระเพาะไง
บ่
อืม ตดสิบเสียเทื่อ ส่วนมากโรคโรคแก๊ส เข้ากระแสเลือดอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ตาย เอาไปล้างก่อนเดี๋ยวแม่
มือ
เดี๋ยวแม่ล้าง
แก๊สเข้ากระแสเลือดทำให้เกิด เป็นแก๊สออกมาทางลมหายใจ ทางรูขุมขน
มันบ่ดีแม่นบ่
อืม เข้าโรงพยาบาลเลยเด้อเจ้า อืม แล้วเอ่อเพิ่นกับวิจัยศึกษาตามข้อมูลหาข้อมูลอีก ดอกเตอร์พาเข้าความเราศึกษามาเพราะว่า ไว้ที่เป็นที่สุดน่ะเป็นแก๊สเข้าในกระแสเลือดทำให้ ไว้คือไว้ อ่าคู่รัก ผู้คู่รักหนุ่มสาวจังซี่ ประมาณประมาณอายุสี่สิบอายุ สิบแปด สิบเก้าถึงสี่สิบกว่านี่ล่ะ หนุ่มสาวแหม
โย
เวลานอนกับผัวก็สิอดตดเวลากินข้าวก็สิอดตดอดหยังแหม ก็ทำให้เกิดแก๊สส่วนมากสิเป็นก็ไม่ยิ่งหลาย
มิฉะนั้นอย่าอยากอายตดโลด
ตดได้แต่เราต้องมีมารยาททางในสังคมบ่แม่น นั่งคุยกันดีๆก็ทังปูดก็มากก็บ่แม่น
He U
อาจจะขออนุญาต ขออนุญาต ขออนุญาตเพิ่นขอตัว คนเฮามันมีคำ เออแป๊บนึงเด้อค่ะหนูไปนี่แป๊บนึงอืม
ลงบ่ลง
อืม อืมอืม แต่มาอยู่กับลูกกับผัวตดโลด ต้องอาย แกขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ รถใคร ห้วย ข่อยบอกเราใส่ เครื่องในเจ้าได้กินตับจักตอนบ่
อืม
เอาไว้บ่มีตับเลยตอนนี้
เมื่อวานนี่แม่ไปบ้านย่าแม่
หือ เป็นหยัง
จักขี่เหล่าข้างไหนบุ
ผู้ใด
ขี่รถผ่านหน้าบ้านนี่นี่เอิ้นเขา บ๊ายบาย
เจ้
จักรถผู้ใดเอิ้นเขาบ๊ายบายเบิด บาย เขาไปไสล่ะลูกหึ เพิ่นไปไส
เนาะ
ดังบาด
อืม
บ่เซา อืม อืมเลียมือก่อน
ปลาทูหม้องใดแซ่บ
หัว
อืม
เอาเขาบ่
อืม
ไปกินของหวานทันเดียวไปที่ได้เฮ็ดงานต่อ ยัดเร็วๆแล้วล่ะพี่น้อง ที่แพ็คของให้ตาหน่อยไปส่งสองสามเจ้า
ทางเละเลย
ทางไหนกันเละวะ
อืมทางนี้เละครับ
จุ เนี่ยเดี๋ยวรถเพิ่นเหยียบ เจ้าไปยังไงคะ
ขี่ ไปขี่รถไปเอารถย่างไปแจกของ ไปขี่มอไซค์ไปตลาด ส่งของ
กินเขาไปส่งเลย
อืม
ไปแพ็คไข่ข้าวเดี๋ยว
น้ำนั้นจึงเอารถใหญ่ไปกลับมาทางล่าง
กินของหวานจะข้าว
แค่ว่าว่า ด่าจะหน่อย ล้างรถดีครับ
ล้างชูมือ ไปบ่ไปใช้กระล้างเลยพี่น้อง
เมื่อวานสั่งห้ามห้ามล้างรถเด้อว่า
ล้างพูดล้างว่าไป
เห็นฝุ่นเห็นมันนั่นจะหน่อยสิล้างเลย น้ำรอ น้ำรอยังไม่มีกลิ่นดินเลยพี่น้อง ถ้าขี่ออกไปจะหน่อยกลับมาจะหน่อยจำมันแรงจะหน่อย
เน่เน่
แม่
ไปเอามาเลยพ่อไปเล่นน้ำ อาบน้ำแล้วบ่อยากให้เล่น
กลัวหายไว้กลัวกลัว มามา มาเร็ว
กลัวกลัว
จ๋า
กินข้าวแล้วต้องกินหวาน จังแม่นแนว
เห็นเลอะนิดนึงบ่ได้แล้วหน่อย ช่วงล่าง
เย่บ่ออกมาลูกข่อยบ่มีหมู่เลยมื้อนี้
เดี๋ยวก็ออกมากินเขาอยู่
ได้หยังกินล่ะ
พูดอะไร
ปันวัน
จักดัก
อีป้าเฮ็ดหยังกินลูก หึ อีป้าเฮ็ดหยังกินอีหลาไปเบิ่งบ่
ไม่ไปน้อง
ป๊าปี้ ป๊าปี้ ป๊าปี้
อืม
ไป
อิ่ม
กินหวานบ่
ฮะ
กินหวานบ่
บ่ เขาตู้ไว้พี่น้อง
ไป ไป
ไปใส่
อีหลายล่ะบ่ไปบ่ไป
ถือเกือบแม่ได้ไปไปทำ
ไปก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ